brunofernandes โมเมนต์ที่ผมจะไม่มีวันลืม จากกัปตันทีมของปีศาจแดง manchesterunited เล่าย้อนถึงโมเมนต์ครั้งแรกที่ได้รับใช้ปีศาจแดงจนถึงปัจจุบัน ผมไม่เคยลืมเกมแรกของผมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเลย ผมออกมา warm up รู้สึกว่าจะขึ้นสนาม ผมก็คิดในใจ โอเค มันก็เหมือนปกตินั่นแหละ พอเรากลับเข้าไปในห้องแต่งตัว และออกมาเตรียมความพร้อมที่อุโมงค์ก่อนจะได้ลงสนามเริ่มเกม เสียงเฮดังสนั่นมันเหลือเชื่อสุดๆ ระหว่างที่เดินออกมาผมขนลุกซู่ไปหมด ทุกอย่างมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณจะเคยฝัน หรือที่คุณเคยเห็นในทีวีอย่างเทียบไม่ติด เสียงเฮสนั่นนั้นเป็นโมเมนต์ที่ผมจะไม่มีวันลืมเลย จากแมตช์แรกนั้น ผมเป็นแค่เด็กหนุ่มนักเตะคนใหม่คนหนึ่งที่มาจากโปรตุเกสและผมก็รู้ว่าผมต้องโฟกัสและเงียบ เพื่อทำในสิ่งที่ผมต้องทำคุณไม่มีเวลาปรับตัวให้มากนัก และคุณต้องพิสูจน์ว่าคุณคือนักเตะยูไนเต็ดหรือไม่ คุณต้องแสดงให้พวกเขาเห็น สิ่งที่ผมไม่แม้แต่จะฝันถึงมาก่อน มันก็กลายเป็นจริง สโมสรมอบหมายให้ผมเป็นกัปตันทีม ในฐานะกัปตันทีม ผมเป็นแค่ตัวของตัวเอง ผมพยายามที่จะเป็นบรูโน่ไม่ใช่เป็นตำนานคนอื่น ผมยังเป็นบรูโน่คนเดิม ไม่ว่าจะในหรือนอกสนาม และผมต้องซื่อสัตย์กับทุกสิ่ง เพราะแฟนๆต้องได้รับความซื่อสัตย์จากพวกเรา จากวิธีที่พวกคุณสนับสนุนเรา หลังจากฤดูกาลที่ยากลำบาก ผมคิดว่ามันเป็นความรับผิดชอบของผม ผมจะต้องเริ่มที่ตัวเอง ไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่ต้องเป็นวันนี้ ผมจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสรแห่งนี้